นะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับวันหยุดครับ ขอให้ดูในเพจฌอนนะไม่ตั้งโต๊ะแถลงสดมันต้องตั้งโต๊ะแถลงสดเลยเพราะว่าสังคมก็สงสัย แล้วเงินก็ไม่ใช่เงินของคุณเงินประชาชนคุณต้องตั้งคุณต้องแถลงข่าวสดเลย มีคนก็สงสัยคุณเยอะ นะเนี่ยดูผมอ่านในเพจเขาเลยนะในฌอน27 มิถุนายนเกิดคำถามขึ้นจากเพจหนึ่งทางออนไลน์ก็คือแหม่มโพธิ์ดำเกี่ยวกับเรื่องงานเงินบริจาคเวลานั้นผมรู้สึกเป็นห่วงและมีเจตนาปุ๊บปุ๊บปุ๊บจึงได้รีบร้อนออกมาชี้แจงทางโพสต์ใน Facebook ผมขออภัยในความไม่รอบคอบในการจัด หมดความหละหลวมในการนำเสนอข้อมูลในชุดแรกสื่อสารไปตั้งแต่ยังรวบรวมข้อมูลไม่ครบถ้วนโอ้โหมันจะไปรวบรวมที่ไหนวะบัญชีที่เองเปิดรับบริจาคมันมีบัญชีเดียว นะเองพูดแค่นี้มันก็ไม่น่าเชื่อถือแล้วผมเป็นทนายมา35 ปีเองจะไปรวบรวมข้อมูลอะไร statement มันมีบัญชีเดียวแสดงเองใช้หลายบัญชีดิ นะเองจะไปรวบรวมอะไรนี่ผมอ่านมานี่ผมก็จะขอสวนเลยอ่ะไม่น่าเชื่อถือ วันนั้นผมรีบร้อนรีบสื่อสารให้เร็วที่สุดเพราะห่วงใยความรู้สึกเพื่อนๆที่ไว้ใจผมบริจาคเงินเข้ามาจึงสื่อสารข้อมูลตัวเลขออกไปไม่ครบถ้วนไม่จริงแล้วผมไม่เชื่อหรอก ถ้าคุณพูดแบบนี้แสดงคุณมีหลายบัญชีนี่ นะครับคุณมีเงินเยอะมากหลายบัญชีจนไม่ครบถ้วนไม่จริงหรอกครับ เป็นไปไม่ได้ นะ ถ้าคุณมีบัญชีเดียวมันก็ชัดเจนอยู่แล้วตัวเลขมันจะมาคาดเคลื่อนได้ยังไงไม่เชื่อถืออันนี้ผมไม่เชื่อถือนะณเวลานั้นผมไม่ได้อยู่บ้านและไม่ทันเช็คให้รอบคอบไม่น่าเชื่อ มันมีบัญชีเดียว จะไปเช็คอะไรที่ไหนครับคุณฌอน จึงรีบให้ทีมงานสรุปยอดเท่าที่มีใบเสร็จที่รวบรวมไว้และยืนยันได้นะเวลานั้นจะไปรวบรวมใบเสร็จอะไรคุณต้องดูจาก statement เอา statement มากางก็จบแล้วคุณจะไปรวบรวมใบเสร็จอะไรนะฟังไม่ขึ้นเลยนะครับใครเป็นที่ปรึกษาคุณเนี่ย นะครับ นะฟังไม่ขึ้นเลยนะครับ โดยได้แจ้งในเพจไปว่ามียอดบริจาค 800,000 กว่าบาทแต่ที่จริงยอดนั้นคือยอดที่ได้ใช้ไปโดยรวมจากใบเสร็จขณะนั้นมีการใช้คำผิดโอ้อะไรเนี่ยครับไอ้ฟังแบบนี้มันเหมือนการแถคุณจะใช้คำผิดได้ยังไงล่ะการศึกษาคุณก็สูงนี่ที่ปรึกษาคุณใครเนี่ย ศรีธนนชัยหรือเปล่า นามสกุลลอดช่อง <laughs> ฟังแล้วมันไม่น่าเชื่อถือแล้วคุณจะแบบใช้คำผิดคนอย่างคุณใช้คำผิด นะ ไม่น่าเชื่อนะภายหลังเมื่อตรวจสอบอย่างถี่ถ้วนไปตรวจสอบที่ไหนครับ นะ ถึงไหนแล้ววะเนี่ย ฟังมันแถแล้วกูงงเลย ภายหลังไปตรวจสอบอย่างถี่ถ้วนก็พบว่ามียอดที่ใช้ตามใบเสร็จไปทั้งสิ้น 900,000 กว่าบาท อ้าวทำไมมันต่างมาตั้งเป็นแสนๆนะ และในบัญชีนี้มีเงินเข้ามาในช่วงเวลาที่รับบริจาคทั้งสิ้น 1,300,000 กว่าบาท อ้าวทำไมอ่ะ บัญชีมีเงินเข้าแค่ล้านกว่าแล้วคุณบวกเลขไม่เป็นเลยแหละคุณไม่มีเครื่องคิดเลขไง <laughs> ครั้งแรกทำไมคุณบอกว่าเท่าไหร่800,000 ครั้งหลังคุณบอกว่า1.3 ล้านแค่นี้มันก็มีพิรุธแล้ว บัญชีก็มีบัญชีเดียว หอกหักเลย ในทันทีที่ทราบว่ามีข้อมูลตกหล่นจึงคิดว่าควรมีหน่วยงานกลางโอ้โห แค่เปิดรับบริจาคบัญชีเดียวต้องใช้หน่วยงานกลางจ้าง FBI เลยดีไหม นะครับที่เชื่อถือได้มาตรวจสอบในวันที่29มิถุนาและนี่มันวันที่เท่าไหร่วะ ผมรีบยื่นจดหมายถึงหน่วยงานในจังหวัดเชียงใหม่ขอความอนุเคราะห์ให้จัดทีมเข้ามาตรวจสอบ statement โอ้โหเอ็งทำอะไรวะเนี่ยเอ็งต้องใช้ทีมงานเลยแค่ดู statement เองว่าได้รับเงินมาเท่าไหร่เนี่ย ผมเห็นเนี่ยบวยเห็นไหมบวยช่องส่องผีมันปริ้นมาเนี่ย14 รีมกระดาษวางปั้ง ผมไม่เห็นมันต้องไปจ้างผู้เชี่ยวชาญอะไรเลยแค่ดู statement ตรงไปตรงมาชอน อย่าทำตัวหอกหักเลยนะ ฟังแล้วมันไม่ตรรกะเองมันไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวไม่น่าเชื่อถือผมไม่เชื่อถือ นะให้หน่วยงานกลางส่งทีมงานเข้ามาตรวจสอบ statement นะบัญชีที่รับบริจาคและบัญชีอื่นๆรวมทั้งใบเสร็จอ้าวแสดงว่าเองมีหลายบัญชีเนี่ยเอายังไงแน่เนี่ย แสดงว่าเองรับเงินมาเองกระจายหลายบัญชีหรือเปล่าอันนี้มันเริ่มไม่โปร่งใสแล้วนะเพราะการรับบริจาคเนี่ยไม่มีใครเขาใช้หลายบัญชีหรอกคุณดูบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์นี่เขาใช้บัญชีเดียวเลย400กว่าล้าน นะแล้วเสร็จแล้วก็ปิดบัญชีนี้ไปก็จบแค่นั้นแหละแล้วก็แจ้งสรรพากรทำไมคุณไม่แจ้ง นะแสดงว่าคุณใช้หลายบัญชีเนี่ยที่คุณพูดเนี่ย บัญชีรับบริจาคบัญชีอื่นๆรวมทั้งใบเสร็จแสดงว่าคุณแสดงว่าคุณมีหลายบัญชี นะครับ การรับบริจาคเขาใช้บัญชีเดียวไม่มีใครเขาใช้หลายบัญชีหรอก มันยังไงนะทำให้คนตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องความไม่โปร่งใสในการรับเงินของคุณแล้ว ผมได้แสดงหลักฐานทั้งหมดต่อหน้าที่ในวันที่2กรกฎาคมที่ผ่านมาที่จังหวัดเชียงใหม่แสดงให้เห็นว่าผมไม่ได้นำเงินส่วนใดไปใช้ส่วนตัวเลยใครก็จะเชื่อคุณตอนนี้ นะมันสายกันไปแล้วไม่มีใครเชื่อคุณหรอกพี่น้องเชื่อไหม นะครับ เชื่อไหมครับ เนี่ยฟังแล้วเหมือนมีบัญชีหลายบัญชีมีบัญชีรับบริจาคบัญชีอื่นมีใบเสร็จต้องให้ผู้เชี่ยวชาญให้หน่วยงานกลางมาตรวจสอบ statement นี่เลยโอ้โห มันไม่มีใครน่าเชื่อถือไม่มีใครเชื่อถือคุณหรอกผมดูแล้วมันจบ นะมันจบแล้วไม่มีใครเชื่อถือนะคุณบอกคุณไม่ได้เอาเงิน ไปใช้ส่วนตัวเลย ก็แล้วเงินตอนนี้เหลืออยู่ไหม หลักฐานก็มาเทียบมาชนคุณต้องทำบัญชีเลยเงินบริจาคไม่ใช่เงินอะไรของคุณ แล้วถ้าคุณเงียบไปตั้งนานไปทำอะไรตั้งหลักนะหาที่ปรึกษา นะครับ ทั้งนี้มีผู้บริจาคสามารถที่จะขอเงิน ทั้งนี้มีผู้บริจาคสามารถที่ขอเงินคืน2รายได้ดำเนินการคืนแล้วรายละ100 200รวมเป็น300 บาทอ๋อมีคนมาคืนขอคืน2ราย300 บาท จากการที่ผมไม่รอบคอบคิดไม่ถี่ถ้วนในการจัดการเงิน ไม่รอบคอบหรอกคุณเนี่ยรอบคอบ นะ นะรอบคอบนะใช้หลายบัญชี นะผมขอน้อมรับคำแนะนำจากผู้ใหญ่และสื่อต่างๆที่ปรารถนาดีโอ้โหปรารถนาดีอะไรเนี่ย โอ้แปลกนะคนในสังคมแบบนี้มัน นะขอแสดงความรับผิดชอบโดยจะรวบรวมเงินบริจาคทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์ส่งมอบให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ในการช่วยเหลือเรื่องไฟป่าต่อไปจะไปรวบรวมอะไรนะคุณเอาไปซื้อช่วยอะไรเรื่องโควิดโรงพยาบาลมันผิดวัตถุประสงค์ นะก็แสดงให้เห็นว่าการรับเงินบริจาคของคุณมันผิดวัตถุประสงค์คุณจะไปดับไฟป่าคุณก็ต้องไปชื่อเชื่องฉีดน้ำ ชุดกันไฟอะไรนั่นคุณไปทำอะไรโรงพยาบาลอะไรมันคนละเรื่องอ่ะ จำนวนเงินบริจาคยอดบริจาค30 มีนาถึง30 เมษามีเงินโอนเข้าทั้งหมด 5,974 ครั้งมีนิดเดียว statement มีแค่167แผ่นเป็นเงิน 1,338,644.01 บาทมีเงินแค่นี้นะ ของบ๊วยนะช่องส่องผี ที่บิดเบือนประวัติศาสตร์มันมาตั้ง14 ลีมันยังเอามาตั้งได้เลยไม่เห็นต้องไปให้ผู้เชี่ยวชาญหน่วยงานกลางมีแค่167แผ่น รวมกับเงินที่อีกส่วนที่เข้ามาในบริษัทและบัญชีส่วนตัวจำนวน41ครั้งเอ้าเฮ้ยคุณไปเอาบัญชีบริษัทคุณมารับบริจาคได้ไงเนี่ยไปใหญ่แล้ว เงินอีกส่วนเข้ามาในบัญชีบริษัทและบัญชีส่วนตัวเอายังไงแน่เนี่ย เอาฟังแล้วเนี่ยเอา มี เงินอีกส่วนที่เข้ามาในบัญชีบริษัทและบัญชีส่วนตัว41ครั้งเป็นเงิน 3,501 บาท95 ตังค์ซึ่งเราสันนิษฐานว่าอาจเป็นเงินที่มีผู้โอนมีเจตนาเพื่อร่วมบริจาคเอ้าแล้วคุณไปให้เขาโอนเงินเข้าบัญชีบริษัทคุณได้ไงล่ะแล้วบัญชีส่วนตัวคุณเนี่ยสันนิษฐานแล้วคุณเปิดรับบริจาคแล้วคุณไม่ระบุบัญชีให้ชัดเจนเหรอแยกต่างหากจากส่วนตัวมีบัญชีบริษัทด้วยเหรอ เงินที่เข้ามาหลังจากปิดบริจาค หลังจากวันที่1พฤษภาถึง28มิถุนามีผู้โอนเข้ามา50ครั้ง 4,189.92 เอ้าคุณปิดรับบริจาควันไหนครับ ก็ทนายรณรงค์เขาบอกเขายังโอนเข้าไปได้เลย10 บาทอะ ยังไงแน่ยังไง เงินที่เข้ามาหลังจากปิดบริจาค นะ29มิถุนาถึง2 49ครั้งปึ๊บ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  รวมจำนวนเงินทั้งหมดหลังจากนำเลขบัญชี ออกจากโพสต์ รับบริจาค 4,741.77 บาทรวมจำนวนเงินทั้งหมดที่จะส่งมอบ 1,346,887.73 บาท นะ เมื่อได้ส่งมอบให้แก่หน่วยงานเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์แล้วผมจะแจ้งความคืบหน้าให้ทราบ รายละเอียดปรากฏตาม statement ของธนาคารกสิกรไทยสาขามีโชคพลาซ่า ธนาคารนายฌอน บูรณะหิรัญ โอ้โห ไม่ไหวแล้วมันจะมีคนเชื่อเขาเนี่ย โอ้โห มีใครเชื่อมั้ยไปดูความเห็นนี่ นะครับ คลิปนี้ตัดต่อจำอะไรจำคัดเกิน200ครั้ง โดยส่วนตัวอะไรเนี่ยอะไรโอ้โหมีแต่คนบอกว่าแถ โอ้ statement ส่งเมลขอชั่วโมงเดียวก็ได้นะทำไมต้องรอให้นานขนาดนี้เนี่ยไม่มีใครเชื่อ โอ้โห แล้วก็ยังไม่ได้ขอโทษ นะ เนี่ยใครๆก็บอกว่าเขาควรจะต้องได้รับโทษทางกฎหมายพี่น้องว่าไงครับ โอ้ สรุปก็ไม่ได้รู้ยอดเงินบริจาคอยู่ดีผิดหวัง นะ โอ้ หมายความว่าถ้าเรื่องไม่แดงคือเงินจะหายเข้ากีบเมฆจากการที่อ้างว่าไม่รอบคอบได้เหลือชอน เขียนบทตามที่คาดไว้เป๊ะสงสารคนตัดต่อไอ้นี่เขาแสดงความคิดเห็นนะคนไม่มีใครเชื่อมาเลยเนี่ย ใครจะเชื่อก็เชื่อไปกูไม่เชื่อ บางคนก็บอกฉ้อโกงบางคนก็บอกยอดบริจาคเริ่มเขย่งแล้ว จะสอนคนอื่นสอนตัวเองก่อนดีไหมโอ้โหมีแต่คนด่า นะ เขาด่าคุณทั้งประเทศขนาดนี้ว่าเขาสงสัยว่าคุณเนี่ยจะอมเงินบริจาคเนี่ยคุณก็น่าจะมาแถลงสดไม่ใช่ทำเป็นคลิปตัดต่อสั้นๆประชาชนก็ด่าตายห่า แค่ขอโทษก็จบงั้นหรือเนี่ยไม่มีใครเชื่อเลย เนี่ยอยากให้ดำเนินคดี บางคนก็บอกใช้ไปหมดแล้ว แบบนี้ต้องขึ้นศาล นะ มึงจะตัดต่อคลิปทำไมวะมึงคิดว่ามันเท่เหรอกูไม่เข้าใจจริงๆเนี่ยเขามองว่าคุณตัดต่อคลิป เนี่ยคนที่เขาดูในเพจคุณเองนี่ผมอ่านเลยนะเนี่ย อ่านมานะไม่ได้ผมพูดเองนะ ขอบริจาคไปบูสต์เพจตัวเองทำได้หรือวะ ไหนบอกว่าเงินทุกบาททุกตังไปช่วยไฟป่า มันไม่ใช่คุณก็แถลงออกมาแล้วไปบูสต์เพจ 250,000 มันจบแล้วคุณจะไปแถยังไงแถล ถลอกปอกเปิกมาแล้วช้อน สีข้างเองอะ ถลอกปอกเปิกใครเป็นที่ปรึกษากฎหมายเองวะศรีธนญชัยรอดช่องหรือเปล่า เพจคุณมีคนติดตามเยอะกว่าคุณวรรณสิงห์10 เท่าแถมเวลาเปิดรับบริจาคก็นานกว่า วรรณสิงห์40 ชั่วโมงคุณ1 เดือนผมสงสัยอยู่นะครับว่าทำไมคุณได้รับเงินน้อยจัง นะสื่อที่เน้นสอนคุณต้องสะอาดจริงๆนะหมายถึงว่าคุณไปสอนคนอื่นชอน สอนคนนั้นให้เป็นคนดงคนดีคิดบวกแต่คุณต้องสะอาดดีจริงบริสุทธิ์จริงเจตนาเป็นเครื่องบอกทั้งหมดถึงการกระทำชอน กับเมกาไปเถอะหอบเงินกับ บุคลิกจอมปลอมที่ปั้นขึ้นมาเพื่อการตลาดออกไปโอ้โหคนด่าคุณเละเทะเลยในเพจคุณเนี่ยนี่ผมอ่านให้ฟังนะ นะจาก800,000เงินเขย่งเป็น 1.3 ล้านซะงั้นเนี่ยนะ ยืมใช้คงรูป <laughs> โอ้ เอาเงินของคนอื่นไปใช้แล้วมันก็มาตอแหล นี่บางคนบอกเจอฌอนที่ไหนแจ้งจับด้วย นะครับ เอาเงินบริจาคไปซื้อรถ i8 หมดแล้ว12 ล้านนี่ชาวบ้านเขาตั้งคำถามนะจริงเท็จอะไรผมไม่รู้หรอกแต่คนเขาด่าคุณนะทั้งบ้านทั้งเมืองอ่ะ บอกแล้วอย่าชม ลุงว่าน่ารัก <laughs> โอ้ ช้อนปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมยังจะมาสอนคนอื่นโอ้โหนี่คนเขาด่าคุณเสียหมาเนี่ยคุณจะอยู่ได้ในประเทศไทย ผิดพลาดกันได้แต่ต้องยอมรับผิดและแก้ไข เนี่ยยังไม่เห็นยอมรับผิดอะไรเลย ไม่มีเลยว่ายอมรับขอโทษเลยว่าได้เอาเงินไปแล้วก็ไปบูตเพจตัวเองผิดวัตถุประสงค์ นะที่หายหัวไปนานๆเพราะอะไรก็ไม่เห็นบอกเลยหายหัวไปนานเนี่ย นะครับ โอน 5,000 กว่ารายการรายการละ200 บาททุกคนก็เกินแล้วบ้า นะครับ โอ้คนด่าเละเทะ แฟนเพจ ฌอนจนจริงๆนะคนติดตาม4 ล้านยอดแชร์โพสต์บริจาคเป็นแสนแต่ยอดบริจาคได้แค่3ละได้แค่ล้าน 3เนี่ย พี่น้องประชาชนก็บอกแฟนเพจคุณฌอนนี่ยากจนมากเลย นะมีคนติดตาม4 ล้านเนี่ย รับบริจาคเป็นเดือนได้เงิน 1.3 ล้านไม่เหมือนแฟนเพจคุณวรรณสิงห์40 ชั่วโมงได้เท่าไหร่ เกือบ4 ล้านยังไง โอ้ยมันไม่น่าเชื่อถือเลย เนี่ยด่าเป็นจอมลวงโลกอะไรบ้างเยอะแยะ แชร์2 ครั้งแล้วครับอาจารย์ ขอบคุณมากช่วยกันแชร์ โอ้นะป่านนี้เองยังไม่ยอมรับผิดเลยเนี่ยไม่เห็นบอกรับผิดเลยช่วยกันแชร์ครับแชร์ไปถึงฌอนเลย นะเพจทนายคลายทุกข์อ่ะ ถ้ามี คนออกมาแฉเรื่องเงิน นะเองก็เงียบไปใช่ไหมฌอนโอ้โห รายรับขี้เกียจเช็คไม่ได้เป็นออดิตนะ สั้นๆไม่เชื่อทุกคนพูดคำเดียวว่าไม่เชื่อไม่มีใครเชื่อเองเลยฌอน เองจะอยู่ประเทศไทยยังไงวะเองก็มีวีซ่าอเมริกาเองก็กลับประเทศเองไปไม่ดีกว่าเหรอเองก็มาอยู่ประเทศไทยฌอนพูดไทยไม่ชัด ฌอนไม่ค่อยเข้าใจภาษาไทยเนี่ย นะพรรคพวกผมมาอยู่ต่างประเทศตั้งแต่เกิดมาเห็นมันพูดชัดตลอดนะเพื่อนผมอะ เกิดอเมริกาโตอเมริกาพูดชัดเลยเรียนด้วยกันเนี่ย สงสัยพูดประโยคยาวๆไม่ได้จริงๆตัดเยอะเหลือเกิน ลูกพี่รับบริจาค1 เดือนแค่ผ่านแค่ไป7 วันลูกพี่เล่นย้ายไปอีก1บัญชีของตัวเองที่ SCB ล้านหนึ่งอาจจะไม่มีอะไรก็ได้แต่มันแปลกๆแปลกนะ แถไปเรื่อย ตัดต่อเป็นพันครั้งไม่แมนเลยอย่าแถโอ้ยคนด่า กระจอกมากโอ้โหคนด่านะ ที่รู้ๆมีทนายเคยไปเรียนคอร์สนี้ออกไปเสียค่าโง่มัน มีทนายบางคนไปเสียค่าโง่มันนะ อาจารย์พูดได้สะใจบ้าง มีข่าวเห็นว่ารับบริจาคไม่ต่ำกว่า50ไม่ใช่เหรอ นะครับอีหิวนะครับไม่มีใครเชื่อเองแล้วเองจบแล้ว เองทำเป็นคลิปตัดต่อมาเองทำไมไม่ แถลงข่าวนะเองกลัวอะไรนะ ก็ตอนนี้เองตรวจสอบรอบคอบแล้วเองก็ไม่ได้เอาเงินไปใช้ประโยชน์เองจะกลัวอะไรไหนไหนเองบอกว่าเองมีวิธีการ handle bully ได้ไงจัดการกับการถูกใส่ร้ายได้ก็ในเมื่อเองไม่ได้โกงไม่ได้อะไรไม่ได้โกงเองบริจาคเองก็มานั่งแถลงข่าวสิบวยช่องส่องผีมันยังกล้าเลยมันโดนด่าทั้งเละเทะ ผมว่ามันต้องมีการดำเนินการนะตามกฎหมายนะไม่ใช่มา อัดคลิปตัดต่อแต่แล้วจบนะพี่น้องคิดเหมือนผมไหมเอาให้หนักฮะ เอาให้หนัก ไม่ควรปล่อยไว้อะมันไม่ได้คุณต้องมาแถลงข่าวไม่ใช่มาตัดคลิปอย่างไรเงี้ยไม่ไหวแย่นะต่อไปใคร มีปัญหาเรื่องความโปร่งใสในการรับบริจาคก็ตัดคลิปเงียบๆมาอ้างว่าบวกเลขผิดใช้ อ้างว่าบวกเลขผิดไม่รอบคอบใช้คำผิด นะไม่เข้าใจเรื่องการรับบริจาคไม่เข้าใจประเพณี มีหลายบัญชีใบเสร็จรวบรวมไม่ครบฟังไม่ขึ้นเลยอะนะ statement ก็มีอยู่แค่100 กว่าหน้าต้องให้หน่วยราชการกลางที่เชียงใหม่ส่งทีมผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบเองจะตรวจสอบอะไร statement มีแค่100 กว่าหน้า นะครับ ดูคลิปแล้วปวดหัวชิปทำแบบไม่ตัดไปตัดมาได้ไหมถ้ารอบนี้มึงยังโกหก ให้โดนจับได้อีกมึงน่าจะแย่มาก โอ้โห ออกมาพูดความจริงก็จบเลยให้ช้อน เองคิดว่าคนไทยนี่เป็นควายหรือไง ไม่รอดนะจบ ขอบพระคุณมากที่พี่น้องตามนะโอ้โหอย่าไปเชื่อนะผมไม่เชื่อมันหรอก